บทที่ 236 ปีศาจน้ำแข็งลูเทอร์ไม่พวกเจ้าทั้งสองยังอ่อนแอเกินกว่าจะต่อสู้เพียงลำพังดังนั้นให้นักรบกองกำลังผู้พิทักษ์และชาวไซย่าคนอื่นๆจัดการกับมันฝรั่งทอดเล็กๆเหล่านั้นขณะที่ฉันบาดักบรูคและคนอื่นๆจะช่วยคุณอาเดริยอพูดขณะเคาะโต๊ะแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกเขายังไม่ถึงระดับไม่มีใครเทียบได้ในโลกทั้งใบแต่พวกเขาก็แข็งแกร่งกว่าชาวไซย่าคนอื่นๆมากตกลง ละเอียดใช่แล้วยังมีเด็กชาวไซย่าและชาวไซย่าที่มีพลังการต่อสู้ที่อ่อนแอให้พวกเขาออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเมเออร์พูดทันทีซีหลิงเหลือบมองเธอและพูดกับภรรยาของบาดักว่าจีเน่รีบพาอลิสและคนอื่นๆไปที่บ้านของลันจิทันทีเมื่อสงครามเริ่มต้นขึ้นจะไม่มีสถานที่ปลอดภัยในโลกทั้งใบเนื่องจากเกาะลอยฟ้าของลันจิตั้งอยู่ในอีกมิติหนึ่งจึงสามารถใช้เป็นที่หลบภัยชั่วคราวได้เมื่อเกิดสงครามขึ้นที่นี่ไม่มีใครสามารถดูแลเด็กๆได้หากพวกเขาถูกมัดมือไว้มันอาจเพิ่มตัวแปรในการต่อสู้ยิ่งกว่านั้นด้วยความเข้มข้นของพลังงานในปัจจุบันพลังที่เหลืออยู่ที่ปะทุระหว่างการต่อสู้อาจทำลายโลกได้อย่างรุนแรงตกลง จิเน่ตอบอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ออกไปจัดระเบียบบุคลากรอพยพเมื่อมองไปที่ร่างที่จากไปของจิเน่ซีหลิงจ้องมองเธออย่างแน่วแน่ครู่หนึ่งก่อนที่เธอจะหันกลับมาและพูดว่าทุกคนออกไปกับฉันเพื่อขับไล่ผู้บุกรุกทั้งหมดออกไป ใช่ท่านหญิงซีหลิงไล่พวกมันออกไปไล่พวกมันออกไป นักรบกำลังผู้พิทักษ์มากกว่า 1,000 คนเงยหน้าขึ้นและตะโกนเสียงดังดูเหมือนระบายความเศร้าโศกในใจก่อนที่จะตามซีหลิงและคนอื่นๆจะจากไปชาวไซย่าข้างนอกตามพวกเขาไปพร้อมกับตะโกนเสียงดังในไม่ช้าตัวเลขเกือบ 20,000 ตัวก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและพุ่งเข้าหาศัตรูซีกโลกตะวันตกป่าคาเมอินี่คือคาบสมุทรแผ่นเปลือกโลกที่ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรครึ่งหนึ่งป่าเบื้องบนนั้นเขียวชอุ่มและเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาในขณะนี้เงาขนาดใหญ่ได้ฉายขึ้นบนผืนป่าอันเขียวชอุ่มและคลื่นลมรุนแรงตามมาด้วยแรงสั่นสะเทือนยักษ์ใหญ่ที่บดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ผ่านบรรยากาศสีฟ้าใสและตกลงสู่พื้นดินคาชา พื้นที่ขนาดใหญ่ของป่าไม้เขียวชอุ่มถูกบดขยี้ด้วยน้ำหนักของมันและพื้นแข็งก็พังทลายลงภายใต้น้ำหนักมหาศาลของมันจมลงไปไม่กี่เมตรกรงเล็บเหล็กขนาดใหญ่หลายอันยื่นออกมาจากด้านล่างของยานอวกาศพื้นดินอ่อนนุ่มราวกับเต้าหู้กรงเล็บเหล็กยักษ์ขนาดมหึมาเจาะลึกลงไปในพื้นหลังจากที่ยานอวกาศหยุดและทรงตัวประตูก็เปิดออกอย่างช้าๆและฝูงเอเลี่ยนจำนวนมากซึ่งถือปืนใหญ่พลังงานและสวมชุดเกราะการต่อสู้ที่คล้ายกัน ได้รุมออกจากประตูในไม่ช้าด้วยยานอวกาศเป็นศูนย์กลางพื้นที่ภายในไม่กี่ร้อยเมตรก็กลายเป็นเหมือนรังผึ้งจุดสีดำเล็กๆทั้งหมดที่ล้อมรอบมันพื้นดินและบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยเงาสีดำซึ่งดูเป็นประกายมีอย่างน้อยหลายพันคนคนเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากกองกำลังกษัตริย์ดาวิโดและพวกเขามีพลังต่อสู้ที่สูงกว่า 3,000 ที่ด้านหลังลูเทอร์ในชุดสีขาวก้าวออกจากยานอวกาศอย่างผ่อนคลายและสบายสบายและจ้องมองทิวทัศน์ที่สวยงามรอบตัวเขาซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสดชื่นและมีความสุขปากของลูเทอร์บิดเบี้ยวเด็กๆสู้สุดใจฆ่าชาวพื้นเมืองของดาวเคราะห์หองอซานจนกว่าพวกเขาจะยอมจำนนฆ่าครับท่านมนุษย์ต่างดาวหลายพันตัวตะโกนเสียงดังออร่าที่ดุร้ายและมืดมิดกระจายออกไปอย่างรวดเร็วโดยมียานอวกาศเป็นศูนย์กลางในทะเลรอบๆปากคาเมอิระลอกคลื่นเล็กๆถูกยกขึ้นในทะเลสีฟ้าครามพร้อมกับลมมนุษย์ต่างดาวของกองกำลังของดาวิโดนำโดยลูเทอร์และกองทัพชาวไซย่านำโดยซีหลิงและคนอื่นๆมาพบกันที่นี่ชั่วขณะหนึ่งคลื่นสีฟ้าที่สงบนิ่งก็ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ขึ้นคลื่นที่สัดสาดและอองน้ำสีขาวออกมาและรัศมีที่ทรงพลังและสง่างามชนกันกลางอากาศท้องฟ้าดูเหมือนจะแยกออกเป็นสองส่วนในทันทีขณะที่ออร่าที่น่าเกรงขามของทั้งสองกลุ่มชนกันทำให้เกิดเสียงซิซิหืม ชาวอบอริจินบนดาวเคราะห์หองอซานคือชาวไซย่า PL ชาวอบอริจินคือชนพื้นเมืองหรือคนพื้นเมืองเป็นผู้คนที่อาศัยอยู่ก่อนของพื้นที่แห่งนั้นลูเทอร์ประหลาดใจมากตามหลักเหตุผลชาวไซย่าทั้งหมดในจักรวาลควรถูกฟรีเซอร์ฆ่าเป็นไปได้ไหมว่านอกเหนือจากดาวเคราะห์ไร้เบจิต้าแล้วยังมีประเทศชาวไซย่ามากกว่าหนึ่งแห่งในจักรวาล หลังจากหัวเราะอยู่พักหนึ่งลูเทอร์ก็กำหมัดแน่นมันสำคัญอะไร ไม่ว่าจะมีชาวไซย่ากี่คนก็ตามตามคำสั่งของบรรพบุรุษจะต้องถูกฆ่าโดยไม่มีข้อยกเว้นลูเทอร์จะไม่เล่นเกมเลี้ยงปศุสัตว์ในเพิงอย่างฟรีเซอร์ตราบใดที่ยังมีใครบางคนที่ขู่เข็นแม้แต่น้อยเป็นการดีกว่าที่จะกำจัดพวกเขาให้สิ้นซากโดยเร็วที่สุดตอนแรกฉันยังคิดว่าจะรับพวกเขาเป็นลูกน้องหรือไม่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันไม่ต้องคิดเกี่ยวกับมันตามตำนานที่สืบทอดมาโดยบรรพบุรุษชาวไซย่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่อันตรายอย่างยิ่งแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าลิงกังเหล่านี้อันตรายอย่างไรแต่ก็ดีกว่าที่จะไม่ปล่อยให้พวกมันมีชีวิตอยู่ลูเทอร์ครุ่นคิดอย่างรอบคอบในใจและตัดสินใจอย่างรวดเร็วเมื่อลูเทอร์เฝ้าสังเกตชาวไซย่าซีหลิงและคนอื่นๆก็เฝ้าดูพวกเขาเช่นกันเมื่อเธอเห็นรูปลักษณ์ของลูเทอร์ใบหน้าของซีหลิงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยมันเป็นเผ่าปีศาจน้ำแข็งจริงๆหัวใจของซีหลิงและคนอื่นๆก็เต้นแรงคนที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาไม่ว่าออร่าหรือรูปร่างหน้าตาของเขาดูเหมือนคูเลอร์อย่างมากที่พวกเขาเห็นบนดาวเคราะห์บาเฮิร์ตแม้ว่าลูเทอร์จะดูแตกต่างไปจากคูเลอร์เล็กน้อย คนหนึ่งมีผิวสีม่วงกับรูม่านตาสีแดงเลือดและคนที่อยู่ข้างหน้าพวกเขามีผิวสีน้ำเงินกับรูม่านตาสีม่วง เขายังคงดูคล้ายกับคูเลอร์อย่างมากในสภาวะปกติของเขา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนนี้คือเผ่าปีศาจน้ำแข็ง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ของฟรีเซอร์ที่บุกรุกดาวเคราะห์หองอซานเป็นไปได้ไหมที่ชาวไซย่าและเผ่าอสูรน้ำแข็งถูกลิขิตให้เป็นศัตรูกัน ในเวลานี้ซูเปอร์ไซย่าที่ทรงพลังที่สุดของชาวไซย่ากำลังโจมตีสำนักงานใหญ่ของฟรีเซอร์และกษัตริย์โคของพื้นที่ทางเหนือในขณะที่ที่ฐานของชาวไซย่ามีเผ่าอสูรน้ำแข็งอีกตัวมาสถานการณ์นี้แปลกเกินไปจริงๆซีหลิงศัตรูก็เหมือนฟรีเซอร์ปีศาจน้ำแข็งระวังเมื่อต่อสู้ รีเบคก้าเข้ามาเงียบๆข้างลูกสาวของเธอและให้คำแนะนำมออืม ซีหลิงพยักหน้าและเหลือบมองที่ไมเออร์ใบหน้าเล็กๆของไมเออร์ตึงเครียดและพยักหน้าอย่างเข้าใจจากนั้นเธอก็เดินตามซีหลิงและแยกตัวออกจากกองทหารเพื่อบินไปยังที่ซ่อน อย่างไรก็ตามเนื่องจากท่าของเทคนิคฟิวชั่นของชาวเมตามอร์นั้นน่าอายเกินไปพวกเขาจึงไม่เต็มใจที่จะแสดงต่อหน้าผู้อื่นดังนั้นพวกเขาจึงมองหาสถานที่ซึ่งถูกซ่อนไว้อย่างดีและพร้อมที่จะใช้เทคนิคฟิวชั่น ลูเทอร์ไม่สนใจคนสองคนที่ออกจากกลุ่มชาวไซย่าหลายหมื่นคน แต่กลับเป็นม่านตาสีม่วงกลับเข้ายึดชาวไซย่ากลุ่มใหญ่ที่อยู่ตรงข้ามเขาด้วยความสนใจ ฮ่าฮ่า ชาวไซย่ามากมายลูเทอร์พับแขนพาดหน้าอกขณะที่มุมปากคดเคี้ยวด้วยท่าทางที่โหดร้าย และเขาพูดกับลูกน้องของเขาด้วยเสียงเย็นชาว่าฆ่าชาวไซย่าเหล่านี้ให้หอมอดอ ว้าฮ่าฮ่ามนุษย์ต่างดาวนับพันที่อยู่เบื้องหลังลูเทอร์คำรามและพุ่งเข้าหาอาเดริยอและคนอื่นๆทันที อาเดริยอโบกมือของเขานักรบผู้พิทักษ์และชาวไซย่าคนอื่นๆโจมตีอย่าแสดงความเมตตาและทำลายล้างผู้บุกรุกเหล่านี้ ฆ่าฆ่าด้วยคำสั่งเดียวชาวไซย่าทั้งหมดได้เพิ่มรัศมีของพวกเขาให้สูงสุดด้วยดวงตาสีแดงทันใดนั้นพลังงานที่พุ่งพล่านและรุนแรงก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าหลังจากรังสีไฟฟ้านับไม่ถ้วนพุ่งทะลุท้องฟ้าชาวไซย่าเกือบ 20,000 คนโจมตีพร้อมกันแสงไฟส่องเข้ามาบดบังสายตาทันทีและลูกไฟขนาดใหญ่ทุกลูกก็เหมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นช้าๆดังก้อง คลื่นปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องและบรรยากาศที่สงบก็แตกสลายผู้คนจำนวนมากถูกสังหารแต่สามารถมองเห็นการสังหารหมู่เพียงฝ่ายเดียวแม้ว่าเอเลี่ยนของกองกำลังของกษัตริย์ดาวิโดจะเป็นทหารผ่านศึกแต่ความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามก็เหนือกว่าพวกเขาอย่างมากมายยิ่งกว่านั้นพลังการต่อสู้ของสมาชิกกองกำลังผู้พิทักษ์เกือบทั้งหมดมีมากกว่าหมื่นและแม้แต่พลังต่อสู้ของนักรบชาวไซย่าธรรมดาเหล่านั้นก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 พัน ประกอบกับความแตกต่างของจำนวนคนหลายหมื่นคนถึงหลายหมื่นคนซึ่งเกือบเป็นอัตราส่วน 1-10 ข้อได้เปรียบที่แน่นอนจากจุดเริ่มต้นอยู่ที่ฝั่งของดาวเคราะห์หองอซาน